And then kind of go in here at the bottom.
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ สาม เกมฟรีอีกแล้วครับผมเกมแรกในวันนี้ก็คือเกม Black Eye เกมผีตามตำนานเด็กตาดำของที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยนะผมไม่แน่ใจเอาล่ะเริ่มเกมกันเลยก็แล้วกันก็แล้วกันเอาล่ะเข้ามาในเกมครับผมโอ้ ห้องใช้ได้เลยเนี่ยหนูดูสิ อ๋อเหมือนผมจะเป็นเด็กแฮะโอเคเอาล่ะมันเมื่อกี้ให้สำรวจห้องเล่นๆเพราะว่านอนไม่หลับใช่ไหม แต่ว่าไปจะมีเก้าอี้สูงไว้ขนาดนี้ทำไมถ้ามึงเอื้อมไม่ถึงเอาล่ะ คิว หยิบมีดเหรอ ว่างได้ด้วยเว้ยเอาล่ะมีอะไรให้หยิบอีกป่ะแล้วผมจะปิดไอ้สายตา วี เอช เอส นี่ยังไงเนี่ย ผมรู้สึกรำคาญมันเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่มี option ให้ปิดสายตากล้องแบบนี้แฮะเอาล่ะช่างมันฮะงั้นก็เดินสำรวจห้องไปโง่ธรรมดาธรรมดาเลยอันนี้คืออะไรเนี่ยไพ่เป็นเด็กเป็นเล็กมีไพ่อยู่ในห้องด้วยเหรอวะเนี่ย อืม เสียงใครเคาะอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ What the เมื่อกี้มีใครเห็นเงาเหมือนผมป่ะตอนฟ้าผ่าเมียอะไรของเขาก็ไม่รู้ แล้วเหมือนได้ยินเสียงคนเคาะประตูเอาละช่างมันเปิดอันนี้ใหม่เปิดได้ป่ะหมุนหมุนไม่ได้อีก เฮ้ย What the fuck ฮัลโหล ป้าจ๋า แม่จ๋า ดับเกิดอะไรขึ้นในห้องวะเนี่ยแล้วทำไมจู่ๆมันเริ่มมืดขึ้นเนี่ยเอาล่ะเปิดวิทยุได้ปะไม่ได้ของปลอมแม่งปลอมทั้งห้องสังคมจอมปลอม อะเหมือนผมจะใช้อันนี้ได้ อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย What the f What เกิดอะไรขึ้น โอ้ เยี่ยม หมุนคืนได้เปล่า What the fuck is happening? ทำไมฮะห้ามมีสมอเลยอยู่ในห้องนอนอะไรก็ตามที่หมุนได้ห้ามมันได้เด็ดขาด นี่คืออะไรเนี่ย กล่องบางอย่างตอนแรกไม่มีกล่องอันนั้นอยู่นะฮะเมื่อกี้ของมันตกตรงนี้ฮะที่ตกมามันอาจจะมีกุญแจหรือว่าอะไรสักอย่างก็ได้เจ็ดสามเจ็ดสามหนึ่งรหัสโอเครับทราบไอ้ผีที่ไหนก็ไม่รู้เจ็ดสาม หนึ่งมึงเอาอะไรมาซุกไว้ในนี้เนี่ยหนู โอเค อ๋อกุญแจห้องใช่ปะ โอเค ได้ละ ไปพร้อมไปพร้อมลุย เยี่ยม ทำไมมึงเอากุญแจห้องไปใส่ไว้ใน เฮ้ย The fuck ฮัลโหล มีใครอยู่แถวนี้เปล่า ป้า มามา มีใครอยู่เปล่า โอ้มืดสัตว์ เฮ้ย เอาละรีบไปแล้วกันจะได้เอ้ยรีบๆจบ โอ้ ตกใจ jump scare ไอ้อืม เฮ้ย โอ้ยโอ้ shit เอ่อ ป้าจ๋ามาจ๋าไม่ได้ยินเสียงลูกแหกปากเมื่อกี้ละจ้าบ้านแทบแตก เฮ้ย ลูกใครอีกทีนี้แม่งเอ้ยนี่ไม่ใช่ห้องกูนี่หว่านี่ห้องใครเนี่ย ปิดคืนให้ด้วย มีมารยาทโอเคเอาล่ะกูต้องเล่นกับอะไรเนี่ยของเล่นนี่เหรออันนี้ห้องน้องสาวมึงใช่ไหม น้องสาว หรือว่าใครสักคนนี่แหละที่น่าจะมีความเกี่ยวข้องของไอ้เด็กเนี่ยแต่จะว่าไปบ้านนี้โคตรรวยอ่ะ ดูห้องลูกดิ เค เออ อลังการงานสร้างมาก อ่าปาร์ตี้น้ำชาไม่สำเร็จเหรอใช่กู ในวันที่ห้ามีเด็กสองคนหายไปจากหมู่บ้านอย่างลึกลับซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังสังเกตการอยู่ไม่ใช่สังเกตการสืบการอยู่ซึ่งตอนนี้ไม่พบผู้ร้ายหรือว่าผู้ต้องสงสัยเลยแม้แต่คนเดียวแต่อย่างเดียวที่มีเอ่อที่สามารถเจอในที่เกิดเหตุก็คือรูปของเด็กที่ตาเป็นสีดำทั้งหมดเลยถูกพบ วางอยู่ข้างหน้าประตูจมอยู่ในกองเลือดซึ่งเลือดนั่นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นของใครเหตุการณ์ที่ทั้งเกิดขึ้นทั้งหมดนี้ เนื่องจาก ผู้ปกครองไม่อยู่บ้านแล้วออกไปที่อื่น คือมึงเอาลูกตัวเองไว้บ้านแล้วก็ออกไปนอกเมืองแล้วเนี่ยมึงทำได้ไงฟะอีผู้ปกครองเวรลูกโดนผีหลอกตายทั้งคู่เลยเวรกรรม บ้านก็ยังหรูไม่จ้างแม่บ้านหน่อยล่ะ เฮ้ยขายห้องลูกครึ่งหนึ่งก็ได้คนละครึ่งอ่ะ จ้างแม่บ้านคนหนึ่งจบเอาล่ะใช้ได้ครับผมถึงจะงงไปนิดนึงตอนแรกๆว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าให้ต้องทำอะไรยังไงแต่สุดท้ายเราก็ผ่านมันมาได้ครับผมแต่สั้นไปนิดนึงนะเกมนี้อยากให้มันยาวขึ้นหน่อยนึงทั้งเกมมี jump scare อันเดียวอ่าแต่ก็ไม่ถือว่าผิดหวังครับผมป่ะเกมต่อไปเกมที่สองในวันนี้ก็คือเกม Silence Channel ครับผมช่องที่เงียบเหงา อืม คุ้นๆแฮะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
Two young girls decided to stay in a remote cottage in the forest of the Middle East.
มี เด็กผู้หญิง สองคนตัดสิน ใจที่จะ
The cottage was said to be haunted,
อยู่พัก ในก ระท่อมหลังหนึ่ง
but the girls paid no mind to rumors and spent the night there.
ท่ามกลางป่า ซึ่งกระท่อมหลัง นั้น มีข่าวลือว่า กระท่อมหลังนั้น
Two days later, a local found one of the girls three hundred meters away from the cottage,
ถูกผีสิงอยู่ แต่เด็กผู้หญิง ทั้งสองคน นั้นก็ไม่ยอมสนใจคำเตือนเหล่า นั้นเลย
sitting on her knees, murmuring what seemed to be a song.
หลังจากนั้นสอง วันผ่าน
Some days later, the girl was found hanging from her neck by a large tree.
ไป มี ผู้หญิงถูกพบอยู่หนึ่ง คนสาม ร้อยเมตรห่างไป จากกระท่อมนั่น
Two years after the incident,
กำลังนั่งอยู่แล้วกอดเข่า
three male students decided to stay in the same cottage to prove them were wrong.
ตัวเองแล้วก็ บ่นพึมพำอะไรก็ไม่ทราบแต่เหมือนว่าจะ เป็นเพลง
They were never heard from again.
บางอย่าง
In the story and decided to travel to the cottage to investigate it personally.
ในวันต่อมาเด็กผู้ หญิงคนนั้นถูกพบ ห้อยลงมาจาก ต้นไม้ด้วยคอของเธอ แล้วหลังจากนั้นสองปีต่อมาก็มีกลุ่มของเด็กผู้ชายสามคนพยายามจะเอ่อพยายามจะพิสูจน์ว่าข่าวลือนั่นไม่จริง ก็เลยไปที่กระท่อมนั่น แล้วก็ไม่มีใครได้ยินกับพวกเขาอีกเลย และตอนนี้ผมที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร journalist เหรอ นักสืบข่าวนักท่อง
I arrived in the village about seven A M
เที่ยวไอ้พวกที่ชอบเขียน บทความ
It's very humid,
ก็มา พิสูจน์
and there's dense of fog in the area.
นี่เหมือนกัน
Locals say this area is haunted.
อืม คนพื้นที่บอกว่าที่นี่ถูก
Hmm, apparently the recent stories reinforce the rumors.
สิงอยู่ แล้วก็เรื่องราวอีกไม่
I definitely won't stay here for too long,
นานมานี้ ก็ทำให้
as I don't wanna go mad.
ข่าวลือนั่นดูน่าเชื่อถือ ขึ้นอีกด้วย
Just a few photos and reports from the area and the locals.
ตอนนี้ ตอนนี้ผมไม่ต้องการ อยู่ที่นี่นานเกินไป
John Martin, December nineteen ninety-six.
ผมก็เลยวางแผนว่าผมต้องการแค่รูปแล้วก็คำสัมภาษณ์ของบุคคลพื้นที่นี่ อืมเอาล่ะ สรุปก็คือผมมาหา ผมจะมาเขียนรายงานเกี่ยวกับที่นี่ ซึ่งต้องถ่ายรูปไปเป็น เอ่อ อันนี้ โอเค แล้วก็ที่เราต้องทำก็แค่ถ่ายรูปใช่ไหมโอเค ผมว่าผมไม่น่าจะหายตัวไปหรอก ซาร่า ซาฟาวีหายตัวไป หนึ่งในเด็กผู้หญิงสองคนนั่นสินะ เอาละนี่คือกระท่อมของข่าวลือนั่นที่บอกว่าถูกสิงสิท่าเอ่อฮัลโหลลิซ่ามาติน เฮ้ย
Hmm.
เอ้าอามลิซ่ามาติน อันนั้นคุณหรือเปล่า
Oh, I hope the rain won't get worse. I have no interest in getting stranded in this place.
ผมหวังว่าฝนคงไม่ตกหนักกว่านี้นะ ผมไม่มี ผมไม่อยากจะติดอยู่ในนี้ โอเค ถ้าเกิดฝนมันจะตกหนักขนาดไหน เป็นกู กูก็ไม่ยอมอยู่ที่นี่หรอกเพื่อน ถึงแม้กล้องและอุปกรณ์กูทั้งหมดจะเปียก กูก็มาอยู่ที่นี่ บอกไว้ก่อนเลย โอเค เราเข้ามาในบ้านแล้วครับผม เอาล่ะ ไหนดูซินี่
What? Anybody there?
What มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ฮัลโหล เอาล่ะไม่มีแต่พื้นที่นี่ก็ถูกทิ้งร้างมาไว้นานแล้วด้วยหน้าคนลุกเป็นบ้าเลย อืมผมคิดว่ามีบางอย่างอยู่หลังตู้นี่นะ ประตูถูกล็อกอยู่ ผมอาจจะหากุญแจจากที่ใดสักที่หนึ่งได้โอเค อ่าจุดเทียนได้ปะ นบ แต่หยิบเทียนมานะอ่ะเดี๋ยวก่อน อ่าจุดจุดยังไงจุดยังไงคอมไบ ผสมอันนั้นเออนี่เยี่ยมตามสูตร Resident Evil เลย อ่ะกุญแจ เหมือนว่าจะเป็นกุญแจของประตูนั่นนะ โอเคฮะ ไป เปิดละเข้าไปข้างในสิ เดี๋ยวก่อนสิที่นี่มันไม่ น่าจะ
Well, well, look what I found.
กว้างขนาดนี้
A secret doorway.
แหมแหมแหมดูซิว่าผมพบอะไรประตูลับอย่างนั้นเหรอ November Nightmare อืม ฝันร้ายในเดือน November อันนี้ก็คงเป็นเอ่อ บูปิเอเขาเรียกว่าอะไรว่าประกาศของเด็กผู้หญิงที่หายสาบสูญไปเหมือนเดิม มีกระเทียมอยู่ข้างใต้นี้ด้วย ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีคนมาเคยอยู่นะ wrong way ผิดทาง
Um, someone must be messing with me.
บางคนคงจะเล่นตลกกับกูอยู่แน่นอนเลยบอกว่าผิดทางแล้วเอามือป้ายไว้อย่างนั้นเหรอ แต่ถ้าเกิดมึงอยากได้รูปเฉยๆมึงก็ควรเข้ามาถ่ายแค่แบบข้างนอกป่ะเพื่อน บางครั้งมึงก็หาเรื่องมาไกลไปนะลูกเอาล่ะ Leave before it too late
Leave before it's too late?
จงออกไปก่อน
<laughs> Thank you, dear ghost.
ที่มันจะสายเกินไป
I won't stay for dinner. Just a few photos.
ขอบคุณคุณผีผู้น่ารักฉันไม่อยู่กินมื้อเย็นหรอกนะขอแค่รูปไม่กี่รูป เออล่ะผีวิญญาณหรือว่าตัวอะไรก็ตามเตือนมึงด้วยรอยเลือดบนฝาผนังแล้วนะมึงไม่ฟังเองนะเพื่อนเอาล่ะสังเกตห้องนี้ดูจากไกลๆมึงก็ควรถอยออกได้แล้วนะเพื่อนมีรอยเลือดวางอยู่หน้าทีวีเลยอีกไม่นานผีเดอะลิงมันโผล่มาหยิบมึง
Why is there a T V in here?
ไปแน่
Who left it on?
ทำไมถึงมีทีวีอยู่ข้างในนี้ใครเปิดมันทิ้งไว้เนี่ยมึงคงไม่ต้องอ้ายยา
What was that?
พระเจ้านั่นอะไรกันน่ะถามได้ วิญญาณของผี
Uh, I think that's enough for my report.
ที่มันตายนี่ไง
I better go back.
อ่าล่ะนั่นคงพอแล้วล่ะมั้งสำหรับ report ของผมผมควรกลับไปแม้ทีนี้ดันเสือกป๊อตนะเพื่อน เฮ้ตอนรอยเลือดเตือนให้ฟังอ่ะไม่เอา ไอ้เวน
What the?
Yep it's too late สายเกินไปแล้ว และประตูก็ล็อกอ่าล่ะสรุปปีนี้ก็มีคนตายคนหนึ่งครับผมปรากฏว่าเป็น journalist เป็นอ่า ผู้เขียนบทความที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ อ่า you are fucking dead เพื่อน you are so fucking dead โอเคเอาล่ะก็ไหนๆก็ตายแล้วผมจะให้ไอ้นี่สำรวจไปเรื่อยๆแล้วกันโอเค อ่าทำไมอันนี้มันยังติดกูอยู่เนี่ย นะ fuck อ๋อลืมวางลงกูก็เดินเข้ามาเลยเนาะ เอ่อ มึงตายแน่เพื่อน you are so fucking dead โอ้รอยเลือดอาบเลย ถ้าเกิดนับปริมาณเลือดของเด็กผู้ชายสามคนกับเด็กผู้หญิงอีกหนึ่งคนนี่ก็เออ ไอ สวัสดีจ้าคนสวยเออ ฮ่อ shit งานเข้าแล้วมึง อยู่ดีไม่ว่าดีเขาเตือนให้ออกก็ไม่ออก ยังไงล่ะเจอผีพันโลงก็ให้ละ ผีพันโลงกูบอกไว้ก่อนนะเพื่อนน่ากลัวที่สุดในบรรดาผีต่างๆนานาในสถานที่ร้างละ ประตูปิดอีกซะว่ะเฮ้ยไม่ปิดว่ะรอดอ๋อละเสร็จจากตรงนี้เราก็ขึ้นไปชั้นบนละ โอเคเพื่อนมึงรอดละ เสียงบันไดอ่า fuck this shit
What the? The, the there was a door here. Uh, am I hallucinating?
อะไรกันมันเคยมีประตูตรงนี้ตอนนี้ฉัน เริ่มหลอนแล้วเหรอเริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้ว
What was that?
มึงทุบประตูแล้ววิ่งออกไปเหอะเพื่อนนะ เออผีเดอะแฟตเต็มไปหมดเลยแม่เอ้ย แม่ไม่กูอยู่ไหนเนี่ยนี่ไม่น่าจะใช่ที่เดิมแล้วแหละ It's I'm so alone หนูเหงาเหลือเกิน เออ ใครเหงาคงไม่ใช่กูอะนะ Turn it on ให้เปิดเหรอโอเค Show cursor เปิดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันเดียวเกมเมื่อกี้เลยนี่ว่าระบบทุกอย่างเลย อืม ไฮ วิญญาณของตัวอะไรสักอย่างที่อยู่ในที่นี้โปรดปล่อยไอเวรนี่ไปด้วยเถอะกูขอร้องกูแค่มาอยากมาถ่ายรูปเฉยๆเอ่อโหลด โอ้โชคดีไว้เกมนี้โหลดไว อ่าล่ะ ถ้าออกทางประตูเดิมไม่ได้ก็ต้องออกทางอื่นแล้วแหละเพื่อนผีเดอะแฟตเยอะไปหมด What the
Where the hell am I?
ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย เอาล่ะขอปิดก่อนนะเพื่อการลิขสิทธิ์ปิดไม่ได้อีก fuck that shit ฝั่งซ้ายของสมุดนี้เหมือนมันจะพูดถึงหน้านะมันบอกว่าคนมีหลายหน้าแล้วก็แต่สุดท้ายหน้าที่แท้จริงก็จะโผล่มาเมื่อตอนคนแก่ไปและใกล้ตายส่วนทางขวานี่ก็น่าจะเป็นรหัสของเซฟหรืออะไรสักอย่างสามหนึ่งสี่หกหนึ่งห้าอ่าเพลงหนวกหูชิบหายเลย สามหนึ่งสี่หกหนึ่งห้า สามหนึ่งสี่หกหนึ่งห้าประตูล็อก อ๋อฟิก ล็อกอีกแล้ว อืมไม่แน่เดินไปไปมาๆในชั้นหนึ่งก่อนละโอเคเพื่อนขอบใจแต่ถ้าเกิดไม่ติดว่ากูรำคาญไอ้เพลงนั่นแล้วก็กลัวมันจะติดลิขสิทธิ์กูก็คงยืนเดินดูนานอยู่แหละ อ่า shut the fuck up มันใบ้ว่าหน้าหน้าของอะไรหรอ อืม อันนี้มีอะไรเปล่าวะฮะ อ่า เอาล่ะกล่องอันนี้มีคีย์อยู่เออรหัสมีแค่สามตัวเราต้องการแค่สามตัวแต่ในโน้ตเมื่อกี้มีอยู่หกตัวถ้ามันพูดถึงหน้านะอืม ภายใต้หน้ากากอันสุดท้ายหน้าที่แท้จริงจะโผล่มาอ่าอันสุดท้ายก็คือห้าถ้ามันพูดถึงหน้ากากอันสุดท้ายนะสรุปก็คือเมื่อกี้คำใบ้บอกก็คือหน้าและหน้ากาก อืมหน้ากากอันสุดท้ายเป็นเลขห้าฉะนั้นสามอันสุดท้ายคือห้าตรงกลางเนี่ย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหานี่ตรงกลางก่อน Several face all only one all the time คนส่วนใหญ่ใช้หน้าอยู่หน้าเดียวฉะนั้นก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง ห้าเดี๋ยวก่อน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 สามหนึ่งห้าเหรอไม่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 ตรงนั้นมันไม่ได้อันนี้หน้าไว้เนี่ยสามหรือว่ามันจะเป็นแบบนี้ หลังจากเอ่อหน้ากากอันสุดท้ายถ้าเอาออกมันจะหมายถึงลบเปล่าวะ ห้า สามห้าเลขสามเลขห้ากับเลขสี่ละมั้งสามห้าสี่สามห้าหกอ่าเราสงสัยว่าสุดท้ายน่าจะเป็นห้าใช่ไหมฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะมั่วไปก็น่าจะถูก ไม่ใช่ สามสี่ห้า ถ้าเป็นสามห้าสี่วะ แค่ เป็นการมั่วที่ปาฏิหาริย์สัตว์มากมั่วได้แบบโอ้โห เวรกรรมอ่านี่ไงกุญแจกว่าจะได้ puzzle มึงบางทีก็ยากไปนะหนูอ่าต้องใช้กุญแจกับอะไรประตูนี่เหรอ อ่าฮะ เดี๋ยวไปสิ สวัสดีค่ะ อ่าเฟกเอ้ยกูเกลียดหีบเพลงอีหอยหลอด เสียงใครอ๋อเสียงตัวผมเองอ่าไหนขออ่านโน้ตนี่สิ The fuck is that shit เสียงอะไรวะเมื่อกี้อ๋อประตูปิดโอเคอ่านต่อคุณสปินเนอร์ ดูเหมือนว่าจะท้องมาหลายเดือนแล้วอ่ะฮะคุณผู้หญิงสปินเนอร์รู้สึกว่าจะท้องมาหลายเดือนแล้วทุกอย่างรู้สึกว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีต่างจากคำล่ำลือของหมู่บ้านต่างๆนานาสรุปก็คืออ่า ไอ้ cottage ก็คือไอ้บ้านน่ะกระท่อมที่ผมบอกว่ามันร้างแล้วมีเด็กผู้หญิงสองคนเข้ามา พอเข้ามาแล้วมันไม่ได้ร้างเว้ยมันเชื่อมต่อกับคฤหาสน์อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้อีเด็กผู้หญิงนี่รู้สึกไม่ดีครับผมอืม อืมอืม อ่าล่ะแล้วจู่ๆผู้พี่สาวของคุณผู้หญิงสปินเนอร์ก็เข้ามาของอีกคนท้องอ่าฮะเปิดได้ป่ะประตู อ้าวเฟก เยี่ยม อ่านโน้ตเสร็จปุ๊บเอากูมายัดที่ไหนก็ไม่รู้อีหอยหลอดผีขี้เหงาอีกแล้ว แกล้งคนอยู่เนี่ย ฮัลโหล Journalist ครับ นักเขียนบทความครับ ยายผมช่วยเขียนอะไรหรือเปล่า คุณผู้หญิงสปินเนอร์ ใครอยู่หรือเปล่า ขอคนนะไม่เอาผี ฮัลโหล โอ้โห คุณผู้หญิงสปินเนอร์ jump scare อีกแล้วอีเวน อ่า fuck you
Don't be afraid.
ฮัลโหล ที่นี่ยังเป็นที่เดิมเปล่า เออแล้วหนูรู้ไหมว่าพี่เกลียดเขาวงกตสัตว์เลยอ่ะ พี่มีประวัติไม่ดีกับเขาวงกตมากๆอ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยตุ๊กตาเด็กผู้ชาย ยี่วเกลียดอะไรหยิบกุญแจแล้วแล้วก็อ่านอันนี้แป๊บ โน้ตเดิมเลยนี่หว่าแค่เปลี่ยนตุ๊กตา
I think I'm losing my mind.
ผมคิดว่าผมกำลังบ้านะเออใช่มึงเริ่มบ้าตั้งแต่มึงเข้ามาที่นี่แล้วแหละ เอ่อห้องนี้ โอเคเปิดเข้าไป อ่า สะอาดมาก
Fall, and down will come the
ฮัลโหล โอเคล็อกขอบใจที่ล็อกไว้นะไม่ปล่อยผีหรือปีศาจอะไรโผล่ออกมา เอ้ย What the fuck Silence Channel อีกไม่นานจะมา โอ้ demo นี่หว่าเกมนี้อ่ะใช้ได้อยู่ครับผม อืมแต่เนื้อเรื่องไม่ค่อยจะน่าติดตามเท่าไหร่นะถ้าเกิดให้บอกอันนี้ puzzle ก็ puzzle เมื่อกี้เอ่อค่อนข้างยากไปนิดนึง คือบางครั้ง puzzle มันไม่จำเป็นต้องยากขนาดนั้นก็ได้มันเอามาแบบให้ได้ใช้สมองกันนิดเดียวก็พอแล้วเพื่อน เออเอาล่ะก็ถือว่าใช้ได้ครับเกมนี้ภาพก็โอเคอยู่แต่เนื้อเรื่องมัน จืดไปนิดนึงว่ะผมว่าเอาล่ะขอบคุณทุกคนเอาเดี๋ยวก่อนเหลืออีกเกมนึงนี่ว่ะอ้าลืมไปซะเมื่อกี้พูดอะไรเกมต่อไปเกมสุดท้ายของวันนี้นะครับผมก็คือ Lost Room ครับผมห้องที่หายไปห้องที่หายสาบสูญห้องอะไรสักอย่างที่หายนี่แหละ เอาล่ะมาในแนวเดียวกับเกมเมื่อกี้เลยจ้ะอ่าพ่อกับแม่ออกไปทำงานแล้วปล่อยลูกไว้บ้านคนเดียวครับผมซึ่งผมไม่ต้องให้เดาอะนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นลูกโดนผีหลอกจบ นั่นแหละออกไปข้างนอกได้ปะ ได้เว้ย เฮ้ย the fuck voltage surge you need to take a match or candle light อ่าไฟฟ้าเริ่มลัดวงจรแล้วฮะก็เกรงว่าไฟจะดับทำไมไฟดับบ้านกูมันแปลกจังวะ มีใครเป็นบ้างฮะพอไฟที่บ้านจะดับแล้วเอ่อภาพที่ทุกคนมองเห็นจากลูกตาของทุกคนมันเป็นแบบเหมือนทีวีไม่ได้ต่ออันนี้สัญญาณไว้ อ่าล่ะไฟจะดับต้องหาไฟแช็กกับเทียนสินะ เอ่ออันนี้หรือเปล่าไฟแช็กเนี่ยเยี่ยมต่อไปก็จุดเทียนเอาไว้จุดเทียนไว้กันไฟดับจ้ะ จุดสิ จุดสิ แม่ไปจุดไม่ได้อีก เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยที่นี่ ฮัลโหล ป้ามาไม่มีใครอยู่จริงอ่ะจุดไม่เห็นได้เลยสักอันเวรกรรมห่วย ฮัลโหล ห้องนี้ปะ อ่า เปิดทีวี ทีวีพังอีกเมื่อวานเฟก อันนั้นคืออะไรวะน่ะอ๋อเก็บของเล่น พ่อกับแม่บอกให้เก็บของเล่นด้วย โอเคเก็บของเล่นแล้ว แล้วไงต่อ เก็บของเล่นมันเกี่ยวอะไรกับไฟฟ้าจะลัดวงจรที่บ้านกูวะเนี่ย อ่ะอันนี้อีกชิ้นหนึ่ง โอเคหมดละ ต่อไปให้ทำอะไร อืม ต่อไปให้กูจุดเทียนใช่ไหม นะ fuck อะเสียงประตู อืม พ่อกับแม่กลับมาแล้วแต่ลืมกุญแจเหรอเป็นไปได้ไงเป็นไปไม่ได้ลูก เป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดเขากลับมาแม่คงโทรมาก่อนน่ะฮัลโหลใครอยู่ตรงนั้นน่ะ อืมไม่มีคนตอบเอ้ยจู่ๆทุบหาป้ามึงอ่ะ อย่าคิดว่ากูจะเปิดให้นะ เฮ้ย อีเวนไม่เปิดให้แม่งละ หรือว่ามันมันจะให้เปิดปะ โชคยังดีที่ไม่เปิดเยี่ยม นั่นแหละก็แค่คนบ้ามาเคาะประตูเฉยๆฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเสียหาย เออ แล้วฉันต้องไปที่ใดพยายามนอนเหรอจุดเทียนก็ยังไม่ได้อีก น่าจะต้องพยายามนอนแหละฮะ ตืดตืดตืดเอ้าทำไมห้องนอนพ่อเปิดไว้เนี่ย The fuck พ่ออะไรซุกไว้ในตู้ อ่าเยี่ยม อ่า ไม่มีไฟอีกทีนี้ผมต้องลงไปชั้นใต้ดิน คือมึงไม่ให้ไอ้เจ้าของที่นี่จัดการวะ เจ้าของสถานที่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ เจ้าของ เจ้าของบ้านเจ้าของคอนโดเนี่ยคืออย่างเดียวที่กูเห็นก็คือไอ้ตู้แดงๆเนี่ยแต่พอเดินมาแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วไฟแช็กแม่งก็จุดไม่ได้อีกคือกูจุดไฟแช็กยังไงเนี่ย เมื่อกี้ปุ่มอะไร L ป้ามึงสอนให้เอาปุ่ม L ไปปุ่มจุดไฟโอ้ย L แปลว่าอะไร light lighter โอ้ยไอ้พวกออกแบบเกมฉลาดอีกแล้ว ฉลาดเกินไปนะลูก เฮ้ยทำให้มันเหมือนเกมอื่นก็ได้กูจะได้ไม่ต้องลำบาก อ่ะล่ะลองปุ่ม L อ่าใช่จริงด้วย อ่า The fuck is that shit เสียงอะไรวะ ฮัลโหล ใครอยู่ในห้องครัวอ่า ไอ ไม่ใช่ว่ากูอยู่ในคอนโดหรอกเหรอ ที่นี่ที่ไหนเนี่ยไม่น่าจะใช่คอนโดแล้วสภาพบ้านอย่างนี้ ฮัลโหล ตกใจไอ้เปรต เออ เออ fuck that shit เอ่อ เอาล่ะผมว่าผมไม่ได้อยู่ในคอนโดแฮะน่าจะอยู่บ้านของตัวเองโง่ๆนี่แหละ ฮัลโหล ผมต้องการกุญแจ อะได้ไฟฉายไปแล้วอย่างน้อยก็ได้ไฟฉายแล้ว F สี่ท่า flashlight ว่าละ เอาล่ะ ไป The fuck ทำไมหน้า เปิดไม่ได้อีก เสียงอะไรวะเนี่ยอยู่ในหูกูเต็มไปหมดเลยอะ หากุญแจเหรอกุญแจจะอยู่ตรงไหนได้ ตัดสินจากเกมนี้กุญแจมันจะต้องอยู่ในที่ใดสักที่หนึ่งที่มีเครื่องหมายแปลกๆนั่นสิ แสดงว่าไม่ได้นะไม่น่าจะอยู่แล้วแหละ ในห้องเนี่ยเปิดเครื่องนี้ได้ป่าวะโบกปูน ทำไมบ้านกูมีเครื่องโบกปูนเนี่ยเครื่องปั่นปูน ประตูล็อกอ่าเฟก Show yourself ไอ้กุญแจ เอ๊ะอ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 ะ The fuck ฉันอยู่ในบ้านที่ไฟก็ดับมืดก็มืดกับตัวอะไรก็ไม่รู้แต่งตัวคล้ายนักสืบ ผีสิง ฉันอยู่ในบ้านกับนักสืบผีสิงจากที่ใดก็ไม่รู้ และแล้วกูก็เอาสวัสดีเพื่อนแหมเดินได้อย่างนี้กูจะไปยังไงเนี่ยอามอามอามกูต้องทำอะไรยังไงฉันถึงจะรอด เพื่อนเพื่อนเพื่อนอ่าเรามาคุยกันก่อนได้นะคุยกันแบบเด็กโตไง อ่า fuck I'm fucking dead เอ่อ hi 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 up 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 เพื่อนเพื่อนเบียนเบียน ของป้าไปเปรตกูตกใจหมด แม่มอ่ะกลับไปที่ห้องเมื่อกี้คืนฮะโอเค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 ไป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 ใครมันเอาโคมไฟกูมาบูชาซาตานวะเนี่ยแม่ไอ้มีหน้าละไฟดับ The fuck อันนี้คือที่ไหนอะไรยังไง อ่า มึงให้กู เช็ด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  ไอ อ่ามันดักข้างนอกอย่างนี้กูจะเอายังตัวยังไงให้รอดเนี่ย เฮ้ยรอดเฉยเลยว่ะเออก็ยังชั่วหน่อยต้องต้องเอาโคมไฟทิ้งจะมาตีโคมไฟให้แตกใช่ไหมไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนเดิมไม่ได้เหมือนเดิมไม่ได้เหมือนเดิมกูต้องทำอะไรยังไงเนี่ยเปิดทีวีเหรอนบทีวีปิดทีวีแตกทีวีพังทีวีเสียเออห้องกูนบเอ่อเอ่อ เอ่อห้องนี้ห้องครัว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 ห้องส้วมก็ได้ห้องครัวแล้วกันไฟเยอะดีอ่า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  fucking dead now fuck เกมเมื่อกี้คืออะไร ผมไม่แน่ใจนะว่าเนื้อเรื่องของเกมเมื่อกี้คืออะไร แล้วมันจะให้เราทำอะไรต่อ <laughs> เดี๋ยวเป็นว่าเมื่อกี้ก็น่าจะมีแค่นั้นแหละครับ มันขึ้น to be continue แล้วอ่ะล่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับ ผมเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมอย่าลืมไลค์แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับใครที่สนใจสมาชิกก็อย่าลืมกดสมัครสมาชิกข้างๆปุ่มติดตามได้เลยครับสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายฮะ